เตรียมของ สวัสดีค่ะวันนี้ครัวตายายครัวบ้านๆนะคะ จะทำเมนูต้มยำปลากับ ย่างปลาเผา นะคะพ่อครัวเตรียมของย่างอยู่ นี่ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูต้มยำนะคะ ครัวบ้านๆนะคะน้ำกำลังเดือดนะคะ น้ำกำลังเดือด เดี๋ยวจะเอาปลาลงละ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ นั่นนะคะ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลง ต้มยำปลาทับทิม ดูพ่อครัวเขาทำให้นะคะ ทำสะอาดมาก แล้วก็ปิดฝา ฝาหม้อนี้สมัยตั้งแต่ คุณย่าป๊าป๊านะคะ ฝาหม้อ ฝาหม้อตั้งแต่คุณย่าป๊าป๊า นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การเผา นิดนึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้ว กำลัง ยัดเครื่องสมุนไพรนะคะ
หอม
หอมมาก ห้องครัว ตั้งแต่สมัยไหนนะปะ ห้องครัวเป็นห้องครัว
ปู่ย่าตายาย
โอเพนนะคะ เป็นห้องครัวเปิด มีเตาฟืน มี มีฟืน เราใช้ฟืนนะคะ นี่ มีกา มีเตาฟืน เป็น เป็นครัวเปิดค่ะ แต่ข้างในข้างในนี้ก็เป็นครัว สมัยใหม่ มีเตาแก๊ส อันนี้ป๊าป๊ากำลังทำ ใช้เกลือ เกลือ
ตอนนี้
เกลือเม็ดใหญ่ เนี่ยค่ะ ดูดิ
แข็ง
โอ้ เม็ดเบ้อเร่อเลย ดูสิ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราดูตอนย่างนะคะ เดี๋ยวแม่ไปคั้นมะนาวก่อน